สวัสดีครับในนาม อกกสเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษ ยโสธร วันนี้ เป็นกำหนดการที่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร นะครับประกาศให้ ผู้ที่สอบผ่านภาคกภาคข นะครับในการ สอบแข่งขันนะครับเพื่อบรรจุครูผู้ช่วย นะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร กำหนดให้ผู้ที่ผ่าน ภาคกภาคข นะครับที่ได้คะแนน60%ขึ้นไป นะครับมาทำการ รับการประเมินภาคคอ นะคือสอบสัมภาษณ์นะครับ และประเมินนะภาคคอ ในวันนี้นะครับ ซึ่ง ผู้ที่ผ่าน ภาคกภาคข นะครับผ่านทั้งหมดจำนวน46คน นะครับ ในจำนวน46คนในวันนี้นะครับ ก็มาเข้าสอบนะครับสัมภาษณ์หรือมารับการประเมินภาคคอ นะครับจำนวน45คน ขาดสอบ1คนนะครับ สนามสอบวันนี้เนื่องจากผู้รับการประเมินภาคคอมีจำนวนน้อย นะครับ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร จึงกำหนดใช้สนามสอบ โดยใช้ สถานที่สำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร เป็นสนามสอบนะครับภาคคอ นะครับซึ่งเราก็มี ห้องนะครับสำหรับสอบภาคคอ นะครับจัดไว้จำนวน3ห้อง นะครับก็จะมีผู้เข้าสอบห้องละนะประมาณ 15 ถึง 16 คน นะครับประมาณนี้นะครับทั้ง3ห้อง นะครับ และเราก็ ได้รับ เกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิ นะครับซึ่งเป็นคุณครูของเราที่ เกษียณอายุราชการ ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ที่เกษียณอายุราชการนะครับก็มาร่วมเป็นกรรมการ นะประเมินภาคคอ ในวันนี้นะครับก็ดำเนินการไปด้วยความราบรื่น เรียบร้อยนะครับ ไม่พบ ในเรื่องอุปสรรคและปัญหาใดๆ นะครับก็คาดว่า ผู้เข้าสอบนะครับ1คนใช้เวลาไม่เกินคนละ20นาที นะก็คงจะเสร็จในวันเดียว เสร็จเรียบร้อยจากนั้นก็จะ ส่งผล การประเมินภาคคอ นะให้กับ ศูนย์ที่ออกข้อสอบนะครับหน่วยที่ออกข้อสอบของเราก็คือ มหาวิทยาลัย ราชภัฏอุบลราชธานี ก็จะรับผลการประเมินภาคคอ ไปประมวลผล นะครับ กับภาคกภาคขอ นะครับ จากนั้นก็จะส่งผล นะมาให้เขตพื้นที่นะครับ ก็จะนะ ประชุมอนุกรรมการนะครับ อกกสเรานะครับเพื่ออนุมัติผลการสอบ นะครับซึ่งคาดว่า นะผลการสอบนะครับก็จะประกาศเป็นทางการได้ภายในเดือนกรกฎาคม นะครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับ หน่วยผลิตข้อสอบนะครับที่รับ ผลการประเมินภาคคอไปประมวลผล นะครับว่าจะส่ง นะผลการประมวล นะคะแนนเนี่ยนะครับมาให้เขตพื้นที่ประกาศผลช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับนะหน่วยผลิตข้อสอบนะครับ ก็โดยทั่วไปนะครับวันนี้ ก็ ไม่ว่าจะเป็นอาคารสถานที่ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการประเมินภาคคอ นะครับนะทุกคนก็ได้รับ การเตรียมความพร้อมนะครับมาเป็นอย่างดี ก่อนที่จะมีการประเมินเราก็มีการประชุมจับฉลาก นะครับนะคณะกรรมการนะครับว่านะท่านจะได้นะ ดำเนินการในห้องไหนนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็มองถึงเรื่องของความโปร่งใสเป็นธรรม นะครับและที่สำคัญก็คือ ได้รับความอนุเคราะห์ ได้รับความร่วมมือจากนะ อกกสเขตพื้นที่นะ ทุกท่านนะครับนะได้มาร่วมสังเกตการในการดำเนินการ สอบนะครับหรือประเมินภาคคอในวันนี้ นะครับต้องขอบคุณทุกส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับนะในการดำเนินการประเมินภาคคอในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนะคะนางสาวศศิมนแพงมาค่ะซึ่งก็เป็นผู้เข้าสอบภาคคอนะคะสำหรับวิชาเอกภาษาอังกฤษค่ะวันนี้ก็มาสอบสัมภาษณ์ที่สำนักงานเขตนะคะก็รู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองมากๆค่ะพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนให้การต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็ท่านคณะกรรมการนะคะก็ได้ถามคำถามแล้วก็พยายามทำให้เรารีแลกซ์ที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นการสอบสัมภาษณ์ในวันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็ประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้เลือกมาลงที่เขตสพมศรีสะเกษยโสธรนะคะซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของตัวดิฉันเองด้วยค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็อยากจะฝากเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าสอบทุกๆคนนะคะได้ลำดับที่ตามที่ตัวเองคาดหวังไว้นะคะแล้วก็รอรับข่าวดีสำหรับการสอบสัมภาษณ์แล้วก็สอบบรรจุในครั้งนี้ไปพร้อมๆกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้นะครับก็เป็นวันสอบสัมภาษณ์ครูผู้ช่วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับ น้องๆนะครับที่มาสอบวันนี้นะครับเพราะนั้นเป็นการประเมินศักยภาพได้แสดงศักยภาพให้กรรมการได้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายเราคือการเป็นครูที่ดีเป็นกำลังใจกับทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสวัสดิพรพาลีค่ะ วันนี้มาสอบสัมภาษณ์ตำแหน่งครูผู้ช่วยค่ะ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้ภาคคอนะคะ ท่านคณะกรรมการก็ ใจดีค่ะ ดูท่านดูเป็นมิตรค่ะ แต่ก็มีความตื่นเต้นมากค่ะ รู้สึก ประหม่านิดหน่อยค่ะ ตอนอยู่ในห้องสอบค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่เข้าไปสอบหลังๆนะคะ จะแบบมี ความมั่นใจแล้วก็มีสติมาก <laughs> มากกว่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ